มารีมาแล้วครับ นี่ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อครับนี่เอาตั้งไว้เด้อครับ อันนี้ใส่กระจกให้เบิ้งนะครับ อันนี้ เป็นเนินเมือดครับ มาเบิ้งเลยครับ เดี๋ยวมีเงินนี่ใส่กัน นี่ เฮ็ดยากก็เด้อครับนี่ <coughs> บ่มันธรรมดาเด้อครับ ถ้าคันเฮ็ดอันใกล้ที่แล้วเราก็ส่งง่ายอยู่ครับบ่ถือว่ายากครับ นี่นะครับ อาจจะเป็นลักษณะนี้ละ นี่ครับโอ้สวยครับสวยสวย ซื้อให้การ์ตูนจักอันเนาะครับ พอดีเลยไม่แต่งตัว นะ มันนี่ก็เรียกประกอบลิ้นชักนะครับอันนี้ อะ ประกอบโต๊ะกับลิ้นชัก ครับ
เป็นหยังเขาคือเอิ้นลิ้นชัก
มันตูดออกได้ไหมครับ
เขาเอิ้นแขนชักว่าได้บ่
<laughs> เดี๋ยวนะครับมันก็งงแน่ละประกอบลิ้นชักบัดนี้ อันนี้ก็ใช้เวลาไปแล้วชั่วโมงกว่านะครับนี่ประกอบตู้น้อยนี่แหละ โอ้ ยากอยู่ครับขนาดเบิ้งโทรศัพท์ก็แล้ว เพราะว่าอุปกรณ์เล็กเล็กน้อยมันหลาย นี่ซีเมน นี่เขาจะประกอบลิ้นชักตัวใหญ่ก่อน เบิ่งไกลๆนำกันนะผม นี่นะครับ อืม เออดูแล้วครับดูแล้ว มาจับใส่จังรู้จัก เอาน็อตอิหยังยิงซั่น เดี๋ยวนะครับเบิ่งใบก่อน บ่มีน็อต อืม ใบมีให้เบิ่งนะครับแฮ่ง เบิ่งกะ
เบิ่งแบบงงๆ
ครับเบิ่งกะแบบงงๆ
ว่ามันมันหลายโพดติ
แม่นครับ อืม ตู้ลิ้นชักนี่ คือบ่มีน็อตเท่าเดะ เอาครับกะ นี่แหละครับเดี๋ยว ผมประกอบไปแล้วอ่ะพุ่นละเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ นี่คลิปนี้กะนี่เดี๋ยวผมประกอบกันมันงงผมก็สิบ่ได้เว้าดูนะผมก็สิบ่ได้เว้าไปนำ นี่แต่ว่าเป็นรูปเป็นร่างให้แล้วละเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับแล้วนะครับ นี่ เบิ่งครับพุ่นกระจก นี่เลื่อนได้นะครับนี่ตู้โอ้สวยงามครับสวยงาม เบิ่งด้านหลังครับเบิ่งด้านหลัง นี่ เอาครับคลิปนี้ผมก็ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ผมด้วยครับ บอกพี่นัทด้วยครับอย่าซื้อมาอีกนะครับแบบนี้
อืม
<laughs> ใช้เวลาโดนครับ
ซื้อมาก็เอา
นี่
<coughs> อุปกรณ์นี้มันประกอบง่ายกว่านี้ติ
แม่นครับซื้อมาเอาอันประกอบง่ายกว่านี้ <laughs> ครับวันนี้เราเฮ็ดอันนี้แล้วเราก็
เอาน็อตหน่อยๆ
พุ่นละครับเดี๋ยวพี่เพชรพาไป เฮ็ดไฟเด้อครับเอาครับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ